สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม English to Film จะมานำเสนอการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากหนังเรื่อง Alice in Wonderland ค่ะ ดิฉันนางสาวพนิตพรปินตา
ผมนาย Piriyaphong วิริปัญญา
กับผมนายปรีดา สดศรีทอง
และจารุกิตติ์ ธีระสมบูรณ์ครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการดูหนังเรื่อง Alice in
Alice, you cannot live your life to please others. The choice must be yours. Because when you step out to face that creature, you will step out alone.
Nothing was ever accomplished with tears.
Absalom? Why are you upside down?
I've come to the end of this life.
You're going to die.
Transform.
Don't go. I need your help. I don't know what to do.
I can't help you if you don't even know who you are, stupid girl.
I'm not stupid. My name is Alice. I live in London. I have a mother named Helen and a sister named Margaret. My father was Charles Kingsley. He had a vision that stretched halfway around the world and nothing ever stopped him. I'm his daughter. I'm Alice Kingsley.
Alice, at last. You were just as dim-witted the first time you were here. You called it Wonderland, as I recall.
Wonderland.
วลีหรือเฟรสแรกที่เราได้รับจากหนังเรื่องนี้นะครับ You cannot live your life to please others และการที่เราจะแปลความหมายของประโยคนี้ได้ เราต้องรู้คำศัพท์ที่สำคัญของประโยคนี้ หนึ่ง cannot แปลว่า ไม่สามารถ สอง live แปลว่าอยู่ สาม life แปลว่ามีชีวิต สี่ please please ในที่นี้จะแปลว่าพอใจ และความหมายของประโยคนี้คือ เธอจะมีชีวิตเพื่อทำให้ผู้อื่นพอใจไม่ได้ และตัวอย่างจากวลีแรกคือ We have to pay more attention to our own work than that of others จะแปลได้ว่า เราต้องสนใจงานของตัวเองมากกว่างานของคนอื่น
เราจะมาพบกับประโยคที่สองกันนะครับ The choice must be yours การที่เราจะรู้ความหมายของประโยคนี้ได้ เราต้องรู้คำแปลประโยคนี้อยู่สองคำนะครับ คำแรก choice แปลว่าทางเลือก และ must แปลว่าต้อง จึงแปลได้ว่าการตัดสินใจต้องเป็นของเธอเอง ประโยคตัวอย่างจากความหมายนี้ครับ If you want to do any kind of work, you can choose for yourself. แปลว่า ถ้าคุณต้องการทำงานแบบใด คุณสามารถเลือกด้วยตัวคุณเอง
ประโยชน์ต่อไปนะครับ Nothing was ever accomplished with tears จะดูประโยคนี้จะแปลความหมายได้ก็ต่อเมื่อมีคำสองดูคำที่สำคัญก่อนนะครับ ตอนนี้จะมีประโยคคำศัพท์สำคัญอยู่สองคำ คือ accomplish แปลว่าสำเร็จกับ tear แปลว่าน้องไห้น้ำตาครับ จึงทำให้ประโยคนี้แปลว่า ไม่มีอะไรที่เคยทำสำเร็จด้วยน้ำตา ตัวอย่างของประโยคนี้ในชีวิตประจำวัน เช่น If you want to get a grade, you must read a book, not to sit and cry because tears do not help. แปลว่า ถ้าอยากได้เกรดเอ ต้องอ่านหนังสือ ไม่ใช่มานั่งร้องไห้เพราะน้ำตาไม่ได้ช่วยอะไร
สุดท้ายนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ